อ้าว สวัสดีค่ะนี่นะคะ เราอยู่ในเกม จำชื่อเกมไม่ได้ <laughs> บอกชื่อเกมหน่อยครับ
Totally
อยู่ในเกม
Reliable
ซึ่งปกตินะคะ เกมนี้จะ เอิ่ม ส่วนมากมันจะสามารถจอยกันได้นะคะ แต่ว่า ครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ซึ่งงั้นเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ
ทำไมต้องมีซึ่งตรงนี้
ต้องมีซึ่ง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  พูดดังๆได้
เออ ติดซึ่งติดและ
โอเค งั้นครั้งนี้ โอ้ เนี่ยมัน เนี่ยมันช่างเป็นตัวที่ โอ๊ยย้วยเหลือเกิน อ้าวอย่าระเบิด ขอร้อง มันไม่ระเบิด อือหือ แม่รู้ไหม
เอิ่ม
เออ เคมันระเบิดแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
นี่ไง มีใหม่ มีใหม่ มาจ้า จับสองมือ เดี๋ยวมันหัก หนูจะเอาไปให้ลุง เอ็นนี่ป้าหรือลุง
ใช่เหรอ
โอเค แล้วก็บึ้ม บึ้มสิ
มันไม่เห็นจะบึ้ม พอเข้าไปปุ๊บบึ้มป่ะ
ไม่บึ้มก็ โอ้
<laughs>
โอเค
เออแล้วพอเข้าไปปุ๊บเลย
มันบึ้มแล้ว โอเค งั้นเกมนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการ โยกคันโยกปริศนาเพื่อนำของไปส่งนั่นเอง เพื่อ เดินไปหยิบ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เห็นเดินถึงคันโยกสักที
หยิบ <laughs> หยิบ เออได้แล้ว อืม และเราก็จะได้วัสดุปริศนานี่มา
พัสดุ
พัสดุ เออเรียกวัสดุ มาจับไว้ เราจะไม่ทำให้กล่องมีรอยร้าว
อือหือลากเลยรถไปนู่น
<laughs> ไม่ต้องใช้รถมันอยู่ใกล้ โอ้ย เย้ แกะ แล้วก็เปิดออกมา เอาเปิดไม่ได้ โอเค งั้นเราจะไปที่ เอ้ย เดี๋ยวรู้แล้ว เราจะต้องขับรถไปกันดีกว่า โอ๊ย หน้าสิด หน้าทิ่ม
โอ้ย เดินยาก
ก็มันเป็นตัวย้วยๆไง ตัวอยู่ อ้าว
จะขึ้นรถยังไง
เดี๋ยว ปล่อยมือ แล้วกระโดด อ่ะ ติด ติดรถ ช่วยด้วย พุงโตเกินไป แปะโอเคโอ้
เลย
กึบ
เออ
กึบโอเคไปต่อ
เออ
ซึ่ง เราก็ต้องขับรถไป ขับรถแบบเชื่องช้านะคะไม่งั้น รถเราพังนะคะ ยังไงรถคันนั้นจะมาแล้ว
โอ้มันจะชนท้าย
นุก็อาจจะขับได้แปลกนิดหน่อยเพราะว่าพัสดุ ขับเอียง
อืม
นี่ เราอยู่ข้างทางตรงนู้นสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับรูปกล้องตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ข้างทาง
<chuckles>
มันอาจจะไม่ดูข้างเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่ค่ะจอดรถได้ข้างทางไม่รู้นะคะว่ารถเราจะโดนสอยไปตอนไหน
โอ้โฮ ข้างตรงไหนเนี่ยมันกลางทางชัดๆ
แล้วเราก็จะมาโยกคันโยกปริศนาเช่นเคยแปะ อ้าวไม่รู้ เยี่ย เฮ้ยอย่าชนรถเออโอเคปกติดี อืม แปะโอ้ไม่ได้เอาใหม่ <laughs> อ่าจับโอเค ได้ยัง ได้ยัง แปะไม่ได้แปะโอ้ได้แล้วแปะ โอเค แล้วเราก็ได้รถคันใหม่ มาครั้งครั้งนี้เราจะ ทำให้มันไม่เกิดรอยจริงๆ
โอ้โฮ
<laughs>
ชนตุ้มตั้งแต่ยังไม่ไปถึงไหน
มันชนนิดหน่อยนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง ปล่อยมือหนึ่งข้างเอาทำไมกระโดดไม่ขึ้น อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มามาปึ๊บ อื้อ โอเค พังนิดหน่อยนะคะเกิดรอยร้าวนิดเดียวไม่เป็นไร ลูกค้าไม่ด่ามั้ง ส่วนรถจอดกลางทางเอ๊ะข้างทางของเราก็ ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวก็มันก็หายไปเองมั้ง จึ๊บ จับผิดข้าง จึ๊บ โอเค ทางส่งเราอยู่นู่นโอ้เราจะขับ ขับขับ อือหืออือหือโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
ตาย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 
<laughs> เอ๊ถึงได้อย่างปลอดภัยแบบพัสดุ
ไหนอะ ปลอดภัยตรงไหนกระจายขนาดนั้น
อย่ามาพังตรงนี้นะถ้าพังตรงนี้นี่จะ เยี่ย เยี่ยกระโดดขึ้นสูงอีกสูงขึ้นอีก ถึงแล้ว เย้เอา
อ้าว
โอ้ หลุดแล้ว ไหนกดไม่ได้
โอ้ยห่อตัวเองไปด้วยไม่ธรรมดา <laughs>
เราไม่เคยเป็นคนธรรมดานะคะใช่ไหม โอเคขับต่อ ครั้งนี้เราจะขับแบบปกติ ธรรมดาอย่าชนรถเรา ใส่รถคนอื่นมา ไป ไป ไปเลย แม่ทำไมเขาไม่ขับรถไปสักที รถเขาพังเลยยังไงอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลย อ่ะโอเคไปต่อปึ๊บ ยาโอ้ ถึงจุดหมายแบบใกล้ชิด
อืมคิดไปนะแม่ว่า
เราจะจอดรถไว้ข้างทางเหมือนเดิมนะคะ ครั้งนี้ข้างทางจริงๆ จับมือซ้าย ก็ไม่ได้ จับมือขวาโอเคได้แล้ว พัสดุกับรถคันใหม่แต่ไม่เอาใช่ไหมเพราะว่ารถหน้าตามก็เหมือนกันโอเค เพราะฉะนั้นแต่รถคันนี้มัน จับสองมือ ผมจะได้ไม่บาดเจ็บ นะ เยี่ยกระโดดไม่ขึ้น อุ้ย ของไม่เหลือ ไม่มั่นใจแล้ว อืมโอเคได้แล้ววางไว้หลังรถอย่างนี้ให้มันดูปลอดภัยไร้ร่องรอย ไปลึก อืมจับดึงจับสองแล้วก็ไป อย่าชน บีบแต่
โอ้ชนชน ไม่ชนเลย
บีบแต่ อย่ามาชนผม คุณจะชนผมไม่ได้ เฮ้ยอย่าถอยหลังไปทำไมเดินหน้าเดินหน้าอ้า ของไปแล้ว ของไปแล้วเดี๋ยว ไม่ต้องมุงรถกลับไปหรอกเดินไปเลย มาจับ จับ มาของมา อืม เฮ้ยเดี๋ยวของฉันลด ปึ๊บอ่ะ ว้าวแม่
อื
โอ้ติด อือหืออือหือแล้วรถติดมาสองคัน ไม่เป็นไร มีใครอยู่ข้างหน้ารถเราแน่เลย <laughs> ดูแล เดียวพัสดุ งึบ จับไว้แล้วกระโดดขึ้นไปบนอ่ะจับไม่อยู่ เอาไม่ จับไว้ กระโดด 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 โอ้ ใครที่สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบปกตินะคะ บอกเลยว่า เก่งมาก <laughs> พูดแค่นั้น โอเค วางของ แล้วก็ไป เอ้า ไปไหน โอเค มาเอาใหม่ เหตุผลที่เราไม่ถือ โอ้ย เหตุผลที่เราไม่ถือกล่องของไปนะคะ นั่นเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าถือแล้วมันโขกเยอะเกินมันก็จะ โดนพื้นเยอะเกินมันก็จะพังนะคะ โอ้ย ไปไม่ได้ ว้าย เกือบโดนรถชน ถ้าขับรถแย่มาก แม่เขาขับรถแปลกมากเลยเขามาขับชนตูดทำไม
โอ้โห
<laughs> ดีนะในเกมนี้มันมีตำรวจไปต่อ เลี้ยว เลี้ยว
โอ้ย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 แล้วทำไมไม่ขับบนถนนล่ะ
ถนนมัน
โอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ไงเขามีป้ายบอกเลี้ยว
เอาขับลงน้ำอุ้ย
โอ้ ตาย
<laughs> ไม่รอด
ตายแล้ว โอ้ no ใครทำรถพังเนี่ย มาเอาใหม่ จึ๊บ เรียบร้อย คราวนี้เราจะขับรถให้ดีที่สุด เอ๊ะเดี๋ยวเปลี่ยนคนขับดีกว่า เผื่อเปลี่ยนคนขับแล้วของจะปลอดภัยขึ้นนะคะ ครั้งนี้ เดี๋ยวหลังเอาของขึ้นหลังรถเสร็จ เราจะทำการให้แม่ขับ อืม
อืมไม่ต้องเลย
อืม แม่ขับได้ หนูรู้ แม่มีใบขับขี่แล้ว หรือว่าแม่ขับได้
แต่ขับรถในเกมมันไม่ได้ง่ายเหมือนขับรถจริงๆซะหน่อย
นี่ไง ขับรถในเกมง่ายกว่า ถ้าเลื่อนปุ่มนู้นเลื่อนปุ่มนี้บีบแตรนิดหน่อยก็ดี โอเค แปะแปะโอเคแม่ไปได้ จุดตรงนี้อีกเก้ากิโลเมตรอีกเก้าเมตร
ไหน
นี่ไงแม่ต้องไปตรงถนน
ไปมันขับจะขับยังไงอ่ะ
เฮ้ยแม่อย่าปล่อยมือจับไว้จับไว้เอามือเดิมจับไว้ ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขับยังไงอ่ะ
ชน
ต้องไปไหนอ่ะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างเดียวแม่แม่ไม่ต้องแบบหมุนหน้าหมุนหลังอะไร อย่าปล่อยอย่าปล่อย โอ้หมดแล้วของ
<laughs>
ไปหมดแล้ว
อะไรไม่เข้าใจอะขับยังไงอ่ะ
ไอ้ปุ่มตรงเนี้ย ปุ่มพวกนี้แม่ไม่ต้องจับ
เดินเลยของ
แม่จับของไว้แล้วแม่เดินไปรถ
อ้าว ทำไมยังไม่จับ โอ้ยมันไม่บอกหรอกเอาชนของอีก
แล้วก็จับ
จับ
เขาก็เดินไปใส่กระบะรถ ปุ่มนี้คือปุ่มกระโดด แต่พอไปขึ้นรถจะกลายเป็น <laughs> เดินชนรถทำไม
อ้าว <laughs> โอ้ย ขับรถจริงได้ไหม มันเดินเลยรถอะอะ
มาเดี๋ยวขึ้นรถให้
มันหลายรอบเหลือเกิน เดี๋ยว
โอ๊ย อืม โอเคปึ๊บกระดิกรอบ โอเควางของบนหลังรถ อย่างนี้นะจ๊ะแม่ไอ้ปุ่มพวกนี้ปุ่ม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 นี้แม่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
อ้าว
นี่แม่ขับรถแม่แม่หันหน้ากล้องไม่ได้นะจ๊ะ แม่ทำได้แค่ขับไปปกติ
อือฮึ
แปะ แปะอืมโอเคมา
อืม
ตา ตาแม่ ไปได้
แล้วหันชนข้างฝาไว้
ถอยหลังดิถอยหลัง
อืมเห็น
เออ พอ
เดี๋ยวไม่เข้าใจ อ๋อ
กล่องหมดยัง
อ้าวเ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 ว
กล่องไปแล้ว จม จมไหมยังอยู่ยังอยู่
ไป
โอ้ มา รถคันที่สามมาแล้ว อือมา อีกรอบจึ๊บจับ อืมปล่อย
ขับยากอ่ะ
เดี๋ยวขับให้ดู แบะเอ้าอืม อ้าวเหรอ กล่องยังไม่พัง วิ่งไปเก็บกล่องไอ้เดี๋ยวขี่รถไปวิ่งดีกว่า วิ่งมันชัด แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ากระโดดขึ้นไป กระโดด กระโดด กระโดดอีกรอบ กระโดดอีกรอบ ก็อาจจะได้ยินเสียงน้ำไหล เงี้ย ไว้ เราต้องไปเอาของ ให้ได้ ของเราจะไม่บาดเจ็บโอ้ย ฝาท่อระบายน้ำ เดี๋ยว โอเค เราขับไปก่อนเรื่อยๆอย่างนี้โอ้ โอเค โอเคขับไปก่อน เราไม่ต้องห่วงว่า รถของเราจะพัง รถของเรามีเกรดดี อือหือ ปล่อยมือ แล้ววิ่งไป เราจะไปกล่องพัสดุนั้นดีกว่า จับกล่องไว้อ่ะ กล่อง จับ จับ ไปได้ มา เย้ยอย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำ มามามา ปีนภูเขาสูงชัน โอ้ย อย่าเพิ่งปล่อย โอ้อย่าเพิ่งปล่อยสิ กระโดด กระโดดไป ไป โอเค ปล่อยของไว้หลังรถอย่างนี้แล้วก็ อ่ะ ปล่อย อืม กระโดดไป ไปอีก โอเค ที่นี่นี่เป็นคุกหรือยังไง บ้านยังกระโกง ไปถอยหลัง ถอย ถอย ถอยผิด ถอยผิด ถอย ถอยคนละถอย ถอย โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ โอเค นี่ เดี๋ยวขับให้ดู โอ้โหเยี่ยมมาก ถือของไปส่งน่าจะง่ายกว่า เนื่องจากรถของเรา ติด ติด ติดขัดนิดหน่อย เดี๋ยวต้องไปบอก ฟังฟังฟัง ย่อ มานี่พัสดุ ฉันจะพาไหน จะถึงจะ ทำไมเขาทำเสียงเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นล่ะทั้งที่พัสดุก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรสักหน่อย โอเค อือหือ ขึ้นไป
รถ รถชน
ย่า โอเค ทำไมเขาชอบแกล้งหนูทำไมเขาต้องขังหนูไว้ในกล่อง โอ้ออกไม่ได้คราวนี้ออกไม่ได้ แอะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้หลุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part สองแล้วกันนะคะ ไปแล้ว